สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนแต่งหน้าสไตล์เกาหลีลุคนี้เลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องลงมอยเจอไรเซอร์ให้ผิวหน้าชุ่มชื้นนะคะ ตามด้วยรองพื้น เป็นรองพื้นสีผิวเบอร์ตัวเองเลยนะคะ ทาโปะๆไปนะคะ แป้งเนี่ยเราก็จะใช้เป็นแป้งเซลิเซ่เนาะ เบอร์ 02 ค่ะ ทาให้หน้าเนียน ต่อไปนะคะ เขียนคิ้วบางๆนะคะ แบบคมๆ น่ารักน่ารัก ในส่วนของสีตานะคะ เราก็จะใช้สีที่อ่อนที่สุดใน palette ตานะคะ สีชมพูอ่อนทาบนเปลือกตา แล้วก็ตามด้วยสีชมพูเข้ม ทาลงที่หางตาค่ะ แล้วก็ทาใต้ตาให้ดูหวานๆ อมชมพูนะคะ แล้วก็เราจะใช้ดินสอ Dolly Eye นะคะ ทาลงใต้ขอบตานะคะ ให้ดูมีมิติมากขึ้นค่ะ แล้วก็เปลือกตาเนี่ยเราจะลงเป็น glitter บางๆ ฉ่ำๆนะคะ ส่วนใต้ตาเราก็จะใช้เป็น dolly eye สีขาวนะคะ ให้ตาดูโตหวานละมุน ใช้อายไลเนอร์ของ Pink Fat นะคะกรีดแบบคมๆ บางๆ เส้นเล็กๆ เนาะปัดมาสคาร่าด้วยมาสคาร่าเขียวในตำนานเลยค่ะ blush on นะคะ เราจะใช้เป็นสีชมพูอ่อนตุ่นๆนะคะ เพื่อที่จะให้หน้าดูเด็กดูหวานๆ ค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะทาเป็นลิปสีชมพูอ่อนๆนะคะ ให้หน้าดูหวานละมุน finish look ก็จะได้ตามประมาณนี้เลยค่ะ